สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูล้วนๆเลยนะครับสีชมพูล้วนๆเลยนะครับวันอังคารนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ให้ทุกท่านดวงดีเฮงๆเฮงๆนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับ สำหรับหุ้นนิเคอินะครับจะมีให้ชมวันละสองคลิปสองรอบนะครับหุ้นนิเคอิเช้าเก้าโมงครึ่งกับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็ผ่านไปแล้วนะครับผลปรากฏว่าสลบนะครับ โอ้ตอนแรกก็หลอกให้ดีใจนะมาแปดกับเก้าบนล่างเลยนะมาแปดบนล่างเลยนะครับอืมแล้วมันดีดหนีดีดหนีไปเป็น หนึ่งสี่หนึ่งสามโอ้เสียดายจังเลย ไม่น่าดีดเลยนะอืมอ่ะเอาใหม่สู้สู้สู้นะครับรอบบ่ายนะขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะให้มาเป็นกำลังใจนะกดส่งสติกเกอร์ไปให้อาจารย์ด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวจะตอบกลับทุกคนทุกคนเลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้เราก็มาชมกันเลยนะครับว่ามี บ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ สักครู่นะครับ ยังงงอันนี้มันเด็บมันโดด โอ้ ครับสักครู่นะครับสักครู่นะ อ่าแล้วก็ไปกันต่อเลยเนาะไปกันต่อเลยนะครับ โอ้ อ่าเอาเลยนะครับเอาเลยนะ เด่นนะครับเด่นนะ เด่นนะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับ เน้นที่ สองนะครับรองหนึ่งกับศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่งสองคู่ของเขาก็จะมีที่ สี่ห้าหกเจ็ดนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะอ่าตามนี้เลยนะครับ ตัวใหญ่ไปเลยเอาตัว ครับ เน้นที่สองนะครับ สองสี่สี่สองสองห้าห้าสองสองหกหกสองเจ็ดเจ็ดสอง มีตัว B มาด้วยมาฟังไง สี่สี่สองสองห้าสองสองหกสองหกเจ็ดสองนะครับ ส่วนตัวรองก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ ตัวรองนะครับก็คือศูนย์นะศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับตัวรองก็คือ ศูนย์นะครับอืม ใครชอบก็จัดไปนะครับส่วนตัววินนะครับวินนะ หนึ่งสอง สี่ ห้าหกครับ สองสี่ห้า เจ็ดนะครับอืม ตามนี้นะครับส่วนนะ ได้เลย หนึ่งสองนะครับศูนย์ ครับ เน้นที่หนึ่ง ครับสามนะ คู่ของเขาก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับขอเลือกที่สี่ห้าหกเจ็ดนะ ใครชอบแปดก็จัดเพิ่มไปนะครับ สองสี่สองห้าสอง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 เจ็ดสอง ห้าหนึ่งหนึ่ง ครับ ส่วนศูนย์นะครับศูนย์สี่สี่ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ ศูนย์ตัวรองนะครับส่วนชุดวินนะครับศูนย์เอหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดครับตามนี้นะครับ เน้นที่รูดกับวิ่งนะครับสองกับหนึ่งนะส่วนใครชอบศูนย์ก็จัดไปนะครับสายเจาะเนี่ยก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับจับคู่ไม่ค่อยแม่นวินก็โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เน้นนะครับ เน้นที่สองนะครับกับ หนึ่งเป็นหลักนะครับ ส่วนศูนย์ก็ ใครชอบก็จัดไปนะครับ นี่นะครับ ศูนย์หนึ่งสองครับตามนี้เลยนะครับ ชื่อ ที่รูดนะครับรูดนะ รูดดีที่สุดนะครับลองลงมาก็วิ่งนะครับ อืมนี่นะครับ ครับจดเอานะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับอืมวันนี้ก็มีเท่านี้แหละอ่าขอบคุณ มากขอบคุณมากนะครับขอทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 ครับตามนี้เลยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้นะครับอ่า ครับอืม ครับสวัสดีครับ